กับสวัสดีครับพ่อพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านและผู้ถือบัตรคนจนรวมไปถึงประชาชนทุกกลุ่มนะครับสำหรับมื้อนี้ทางช่องของเฮาก็มาพร้อมกับข่าวสารสาระและสิทธิประโยชน์ต่างๆของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและผู้ถือบัตรคนจนรวมไปถึงประชาชนทุกกลุ่มนะครับ พ่อพี่น้องครับก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารดีๆในมื้อนี้นะครับก่อนอื่นทางช่องของเฮาก็ต้องขอกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องนะครับโดยการกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อทางช่องของเฮาได้มีข่าวสารใหม่ๆกับผมก็จะได้รีบมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบเพื่อพ่อแม่พี่น้องจะได้บ่พลาดข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆที่พ่อแม่พี่น้องควรที่จะได้รับนะครับ พ่อพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้กับผมมาพอกันอีกเช่นเคยนะครับในช่วงเวลาสายๆเป็นประจำทุกวันแบบนี้ซึ่งคลิปนี้นะครับกับผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆจากทางรัฐบาลนะครับสำหรับมาตรการช่วยเหลือและเยียวยาพี่น้องประชาชนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับสำหรับพี่น้องกลุ่มนี้นะครับจะได้รับเงินรวดเดียวนะครับ2โครงการจำนวน 4,000 บาทและ 7,000 บาทนะครับซึ่งล่าสุดนะครับก็ได้มีผู้ประกาศข่าวชื่อดังนะครับคุณโยธนากรคงประทีปนะครับได้มีการโพสต์แจ้งล่าสุดนะครับซึ่งพี่น้องกลุ่มนี้นะครับก็จะได้รับเงิน 4,000 บาทและ 7,000 บาทนะครับและกลุ่มที่ว่านี้นะครับจะมีพี่น้องหรือไม่นะครับเดี๋ยวเรามารับฟังรายละเอียดกันได้เลยนะครับ
คืบหน้าข่าวกับผมโยคณากรกรมประทีปวันนี้วันพฤหัสที่1เมษายนนะครับมีคนถามผมเข้ามาเยอะผมสรุปให้เลย2โครงการนะครับ1ก็คือเราชนะกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน2ม33เรารักกันกลุ่มที่ยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับมาเริ่มต้นที่เราชนะกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนวันที่5เมษายนนี้เตรียมเช็คสิทธิ์ได้เลยนะครับไม่แน่ใจว่าเขาจะให้เช็คสิทธิ์ยังไงอาจจะส่ง SMS ให้ท่านหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูทีนึงนะครับนะถ้าท่านเช็คสิทธิ์แล้วถ้าได้สิทธิ์นะครับเงินที่ท่านจะได้ก็คือ 7,000 บาทเลยได้ทีเดียวนะครับใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนที่เป็นโครงการเราชนะจะเริ่มใช้จ่ายได้ในวันที่9เมษายนอีกกลุ่มหนึ่งม33เรารักกันที่ยื่นทบทวนสิทธิ์เอาไว้นะครับเช็คสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ม33เรารักกัน .com ในวันที่5เมษายนเช่นเดียวกันนะครับถ้าท่านได้วงเงินท่านจะได้ทีเดียวเลย 4,000 บาทวงเงินนี้จะเข้าในวันที่12เมษายนนะครับแล้วก็สามารถใช้จ่ายไปได้นะถึง31พฤษภาคมครับ